อ่านี่ครับ นี่ได้ไปยี่สิบกว่าแล้วครับนี่ โอ้โห สวยๆเลยครับ ยาวสี่เมตร อันนี้เผื่อไว้ประมาณห้าสิบเซนนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปชำเผื่อเผื่อไว้นิดหน่อย ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เรากำลังมาตัดเง่าไผ่ซางหม่นยาว ลูกค้าอยากได้ยาวห้าเมตร คุยไปคุยมาเอ้าสี่เมตรก็ได้อะนะครับนี่ เอาไปแต่ง หน้าบ้านนะครับนี่ ไปแต่งหน้าบ้านนี่กำลังมาขุดแล้วครับ เป็นการตัดเง่านะครับ ตัดเง่าเพื่อว่าเราจะเอาไปทำแม่พันธุ์ครับ ทำแบบสวยๆโอ้โหอันนี้ใช้เลื่อยแบบโบราณเลยครับ มันมีสามวิธีนะครับใช้เลื่อยแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใช้เลื่อยเครื่องก็ได้ซึ่งจะต้องเหลือไว้อย่างน้อยสองตา นะครับอันนี้ก็ใช้วิธีเลื่อยนะครับ เรามีหลายแบบนะครับใช้เลื่อยเครื่องก็ได้ใช้เลื่อยพูซอก็ได้ โอ้โหอันนี้ ถือว่าสวยงาม อ่าโอเคได้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็ตัดนะครับยาวสี่เมตร อ่าโอเคตาเป็นแบบนี้นะครับนี่เราจะไปชำก่อนนะครับ นี่จากนี้ไปก็จะไปชำประมาณทักตาให้สวยนะ เอาสามเดือนเลยแต่ว่าจริงๆเดือนเดียวก็ส่งได้แล้วครับให้มันปริปริตานะครับ นี่อันนี้เราทำแบบให้ไปปลูกต่อได้เลยนะครับ ขณะนี้นวลๆนี่คือประมาณหนึ่งปีขึ้นไปแล้วครับ อ่อนเกินก็เหี่ยวตายแก่เกินก็ไม่เกิด ประมาณหนึ่งปีกำลังสวยครับนี่ อันนี้เอาห้าเมตรแต่ว่าต่อรองก็เหลือสี่เมตรครับ ส่งหน้าบ้านนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเง่านะครับเอายี่สิบเง่าเดี๋ยวเราทำเผื่อนิดหน่อยครับ อ่านี่ครับแบบนี้ครับสวยๆเลยนะ นี่อยู่ในแปลงกำลังทำกันอยู่นะครับ อ่ายากมากเพราะว่า มัน เป็นแปลงที่ สภาพคือเห็นไหมรกมากเลยครับ แต่ทำแล้วก็จะสวยแล้วครับ ทำแล้วก็จะสวย นะครับ ครับนี่ยาวขนาดนี้เลยครับวัดไป เผื่อไว้นิดนึงเราเผื่อไว้สี่เมตรครึ่งเดี๋ยวไงไปตัดกันอีกทีนึง นะครับ อ่า นี่นี่ครับ นี่ได้ไปยี่สิบกว่าแล้วครับนี่ โอ้โห สวยๆเลยครับ ยาวสี่เมตรอันนี้เผื่อไว้ประมาณห้าสิบเซนนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปชำเผื่อเผื่อไว้นิดหน่อย นะครับ สวยๆเลยครับจะให้สวยจริงๆก็ประมาณสักสองเดือนแต่หนึ่งเดือนก็รอดแล้วครับบางท่านเอาดิบๆเลยยังได้เลยแต่ยังไงก็ให้ชำก่อนจะดีกว่า จะลงชำแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่ ใส่ถุงนะครับใส่ถุงหกคูณสิบสองแล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวครับ นี่ขุยมะพร้าวแบบนี้นะครับเราใส่อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ อ่าแต่นี้ที่หัวมันก็จะใส่ถุง ถุงด้วยนะครับแล้วรัดด้วยหนังยาง อันนี้ก็ ทำเรียบร้อยแล้วครับข้างหลังก็เป็นข้างล่างนี้ก็เป็นขุยมะพร้าวนะครับใส่ขุยมะพร้าวหกคูณสิบสองครับ ยาวสี่เมตรครับข้างบนนี้เราก็กันการคายน้ำแล้วก็อยู่ในที่ อ่าเขาเรียกว่าร่มลำร่มร่มนะไม่ใช่ร่มลำไรร่มเลยครับ ก็ประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับ สวยๆเลยก็ประมาณหนึ่งเดือน อ่าอันนี้นะครับ made by order คือทำตามคำสั่งซื้อมาครับ อันนี้เขาจะไปประดับหน้าบ้านนะ ก็เลยเอาอันสวยๆไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไปถ้าใช้สวยก็ประมาณนี้ครับ หกเจ็ดเดือนแปดเดือนขึ้นไปนะครับนี่ ซางมนเพื่อประดับสวนครับ ลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ